ขั้นตอนการใช้งานโปรแกรม phpMyAdmin นะครับเพื่อสร้าง Database ให้รองรับกับการใช้งานชุดเคาน์เตอร์ของเรานะครับเริ่มต้นจากเปิดเบราว์เซอร์นะครับเข้ามาที่ localhost ตรงนี้นะครับจากนั้นใช้ phpMyAdmin นะครับเข้ามาจัดการ Database ตรงนี้ให้ใส่ root นะครับแล้วก็ password ที่เรากำหนดไว้นะครับล็อกอินเข้าไปก็จะได้หน้านี้นะครับ แถบทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเป็น รายชื่อ Database ที่มีอยู่นะครับโดย default ก็จะมี อยู่ สาม รายการนะครับที่มีมาพร้อมกับการติดตั้งของโปรแกรม MySQL เนี่ยนะครับ โดยในที่นี้นะครับเราจะต้องทำการสร้าง Database ขึ้นมาใหม่นะครับเป็น Database ที่จะใช้สำหรับชุดเคาน์เตอร์ให้มีชื่อเดียวกันกับชื่อไฟล์นี้นะครับ ccs underscore database นะครับ ก็พิมพ์ชื่อเข้าไปครับ นะฮะแค่นี้นะครับ ccs underscore database นะครับพิมพ์ ให้ถูกต้องและเหมือนกันนะครับจากนั้นคลิกที่ปุ่ม create หนึ่งครั้งนะครับ เราจะสังเกตดูว่าตอนนี้แถบทางด้านซ้ายมือที่ชื่อว่า database นั้น จะต้องมีชื่อ database ที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับก็คือ ccs underscore database นะครับตรงนี้ณหน้าต่างนี้นะครับ แสดงว่าเราหรือรายการที่เราเลือกอยู่ขณะนี้ก็คือ database ที่เรากำลังทำงานอยู่นะครับให้ คลิกที่ปุ่ม import ตรงนี้นะครับที่เมนู import จากนั้นเลือกที่ choose file นะครับ ก็จะเป็นไฟล์นี้แหละครับไฟล์ที่ เราได้ เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ccs underscore database dot sql นะครับ open มานะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็ใช้เป็นค่า default ไปได้จากนั้นก็คลิกปุ่ม go ครับ เรียบร้อยนะครับเราจะต้องเห็น หน้านี้นะครับเป็นหน้ารายการที่บอกว่าคำสั่ง เอส คิว แอล ที่ ถูกใช้งานนั้นเป็นยังไงนะครับ พร้อมกับ สังเกตทางด้านซ้ายนะครับเมื่อสักครู่จะมีแค่ ซี ซี เอส database ตอนนี้เราจะต้องมีอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับหลังจากที่เราทำการ import มาแล้วนะครับการ import จะเป็นการ import table เข้ามาที่ชื่อ tb ccs underscore counter นะครับ นะลองคลิกดูนะครับ ก็จะเห็น รายการนะครับของ field ต่างๆนะครับที่อยู่ใน database ตอนนี้เป็นเพียงแค่ชื่อ field นะครับยังไม่มี data นะตัว data จะถูก fill มาเองจากโปรแกรมโดยอัตโนมัติณตรงนี้นะครับก็ ถือว่าพร้อมแล้วนะครับสำหรับการเชื่อมต่อกับโปรแกรมนะครับเคาน์เตอร์ที่จะนำมาเก็บข้อมูลเข้าสู่ Database ของ MySQL นะครับ หลังจากที่เราดำเนินการทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็ควรจะ log out ออกไปนะครับ คือเลิกการใช้งาน ก็คลิกที่ปุ่ม Home ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Log out นะครับ ก็จะออกจากหน้าต่างของ การใช้งาน phpMyAdmin ไปนะครับ